ค่ะมื้อนี้มาตาม แม่ไพตำลาวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นเข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนค่ะ แม่ไพช่วงนี้ตำลาวเพิ่นกำลังมาแรงเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน ฝันล่าสุดเพิ่นก็คือฝันว่ามีผู้เฒ่า ยื่นกระดาษมาให้อยู่หน้าประตูเพิ่นว่า เพิ่นไปเปิดเบิ่งตัวสีแดงจึ้งครึ่งเพิ่นว่าให้เป็นตัวใดไปตามความฝันแม่ไพเพื่อนบ้านตำลาวได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
มารวยก็จะเป็นไดเนาะ
อ่าวันนี้มาตามแนวทางแม่ไพ่เป็นเรื่องเพื่อนบ้านฟังเล่าวเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
แม่แม่ไพ่นี่ล่าสุดนี่เขาเล่า
ค่ะ
สามเกียรติเนาะ
เขาเล่าสามเจ็ด
ค่ะ
เรียกแดงร้อยมากมันว่าเขาเต็มเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขามาสามงวดแล้วกับล่าสุดสามเกียรติเป็นสี่งวดแล้ว
ค่ะ
สี่งวดซ้อนเล่าวเพิ่นกำลังมาแรงช่วงนี้
ค่ะ
ก็เลยพากันมาตามกับแม่ตุ้ยมือวันจันทร์ให้พี่น้อง FC เพื่อเราฝันดีหรือเราเสียตัวซื้อตัวไหน
ค่ะ
ก็เลยมาตามให้เนาะช่วงนี้มีไพ่มาแรงเลยนะครับสำหรับเด็กเพื่อนบ้านเรานะครับ เออมีไพ่มี FC เพิ่นคุณพ่นเพิ่นโอนมาให้นั่งพ่นนะว่าผมเขียนไว้อยู่
นางพ่น
เออเพิ่นคือเพิ่นถือน้ำเพิ่นโอนมาให้ใส่สามร้อยเออเดี๋ยวจะเอาเด้อเนาะหลังไม่เนาะ
หลังไม่
หลังไมค์ค่ะ
<laughs> บอกไปเจอน้องหมารวยก็ก็บ่เข้าใจ
หลัง หลังไม่ถือว่าเออแล้วคลิปต้องเอาเงินให้
หลังไมค์หมายถึงว่าถ่าย ถ่ายคลิปแล้วจั่งสิให้หลังไมค์
เจ้
เพราะว่ามันอันท่านได้แตกเงินความหมายน่ะ
เออหลังไม่เขาก็บ่รู้จัก
บ่เข้าใจหลังไมค์ว่าไงนี่
นี่แหละกันปึกมันก็ปึกเลย
ครับเออ
บ้านนอกเนาะจ้ะ
หลังไม่ได้เนาะว่ามันนักข่าว
อันนี้ว่าแล้วแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวเสียวให้เดี๋ยวไปแจกเงินให้
จ้า
กับ FC เพิ่นฝากมาสามร้อยเอาขอบคุณ FC เพิ่นเนี่ย
ฮะ
ขอบคุณ FC เพิ่นเนี่ย
อวยพรอวยพรให้เพิ่นขอบคุณ
เออ FC ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสิฝากมาให้นะงวดนี้ก็ให้ถือคือเก่านั่นล่ะ
ครับผมอ่ะ
อย่าลืมเจ็ดเก่าล่ะ
ว้ายนั้นฝันดีจังไดคือสิว่าเด้อน่ะ
เจ็ดเก่าก็เจ็ดนั่นน่ะ
ฝันว่าจังได
ฮะ
ฝันว่าจังไดคือสิว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
มันสินำตัวเก่านี่ล่ะเรียกตัวเก่าว่านั่นนั่นอ้ยู่นี่
โอ ขึ้นสีน้ำมันวะ
สินำตัวเก่านี่เก้าเจ็ดนี่
งั้นจะใส่เก้าเจ็ดฝันเลย
เก้าเจ็ดกับฝันตั้งงวดก่อนนี่ล่ะฝันกันซ้ำกันกับสามเจ็ดนี่ล่ะ
โอ้ที่ว่าเรียกร้อยมา
อืมแม่น
เพิ่นเรียกร้อยมาก้อนเพิ่นอันสามเจ็ดมันออกไปแล้ว
มันออกว่ามันออกน้ำกันนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้ท่านออกเนี่ย
บ้านนี้ตัวคู่กันเนี่ยหกเก้าเจ็ดท่านออก
แม่นมันเด็ก
ก็เลยสีตาม
เด็กสามตัวก็ได้ตามตัวเก่ามันเลยอยู่นี่
อืมตามเก้าเจ็ดเนาะ
เพราะว่ามันยังมันยังอยู่น้ำกันมาน้ำกันอยู่นี่
อืมก็เลยคือวางสั้นความคิดของ
แม่นความคิดว่า มันมาน้ำกันเหรอไหม
เออ
มันกับฝันตัวเดียวกันเหรอไหม
คือว่ามักเก็ตถึงวันนี้
มาเก็ตมันนี่มาเก็ตอีหลี
อืมเอาหกเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยร่องระวังด้วยพี่น้องเนาะ
อืมหกเจ็ดเก้าเจ็ดระวังไว้เรื่องหวดนี่
ตัว ตัวใดติดเจ็ดเนาะให้ระวังเนาะ
แม่น
แต่ว่าอัน
ไม่ระวังดอกไก่ซื้อรถหรอก
เต้เอาซื้อซื้อซื้อ
แต่สิระวังเฮ็ดหยัง
บ่ บ่ให้ระวังซื้อเต็มๆ
ให้ซื้อเลย
แม่นซื้อไปโลด
แล้วน่ะ
ว่าไงมักเก็ตบางวันเนี่ย
มาเก็ต
เพื่อนบ้านฟังเล่าเด้
แม่นฟังเล่าว
ครับ
เก็ตแท้ๆละมื้อนี้
แต่ว่าอัน ที่เพิ่นมาใหม่เพิ่นมาว่าเอาหนังสือมาให้อยู่เฮียนนี่ตัวใดก็
ก็นี่ละก็หกเก้าเจ็ดนี่ละ
บ่แม่นโอ้ย
อันนั้นอันนั้นมาใหม่นั่นติ
เออ
ก็ห้าเก้าหก
หาเก้าหกที่มันถือหนังสือมาแหม
แม่น
จะเรียกว่าเปิดพ่อตัวแดงๆแหม
เออห้า
มันถ้าได้ออกได้เนี่ย
ห้าเก้าหกแล้วก็หกศูนย์
เออ พอชุดนี้สะดอกไหมแม่ตุ้ย
บ่อันนี้มันสิสุดตัวนี้นั่นดอก
ค่ะบ่ทันออก
ล่าสุดเลยคือ
อันนี้ล่าสุดนี่
มันสิเวียนงวดก็บ่รู้
อันนี้เป็นเลขตาม
คือชุดอัน
เลขมันสิหมุนเวียนอยู่ของเก่าเด้เดี๋ยวนี้
คือชุดหกเก้าเจ็ดกับสามเจ็ดเนี่ยมาก่อนแล้ว
ค่ะ
แต่มันออกตัวสามเจ็ด
ค่ะ
อืม
เมียไพ่เลยเลยอยากว่าเออ อันหกเก้าเจ็ดเนี่ยเลยอยากซื้อตามเบียร์ครับมันออกอีก
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าบาดนี้
ล่าสุดมัน
ล่าสุดที่เพิ่นมาบอกเนี่ยคือถือหนังสือมาให้แม่ไพ่อยู่บ้าน
แม่น
แม่ไพ่เราเปิดพ่อเลขหาเก้าหกตัวแดงๆกับหกศูนย์เนาะ
แม่น
อันนี้สันออกเด้อันนี้สันออก
ค่ะอันนี้ท่านออกล่าสุดนี่บ่ทันออก
อืมก็เลยลงเป็นสองอย่างคือเก่าเนาะ
มันมันสิล่าสุดนี่มันมันสิหมุนเวียนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืมๆแต่ว่า
ค่ะ
เลขลาว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวแม่ไพ่เนี่ยเพิ่นมักเจ็ดงวดเนี่ย
ค่ะ
มีเจ็ดซื้อรถราซี่
อืม
นะครับ
งวดใดก็สิหมุนเวียนอยู่หรอกใกล้ๆกันนี่ล่ะเลข
โอ้ย เพราะมันได้สี่ตัวเด้อมันตีเด้อเด้อ
อือ อันใดอีก
เดี๋ยวเด้อไปเห็นแล้ว
อือ
อืม
นี่มันก็ถูกต้องแล้วตัวนี้เห็นบ่นี่
โอ้มันก็สิหกมันก็สิเป็นเจเจ็ดหกเก้าหกหรือหาเก้าเจ็ดกันเลยเนี่ย
เจ็ดเก้าเด้มันเออเก้าเจ็ดเด้นั่น
เออเออ เอาเนาะเก้าเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดอันนี้เขาก็เป็นอันนี้เป็นหาใช่เนี่ยเห็นปะจับคู่มันเนี่ยพอดีเลยเนี่ยเห็นว่ามันมีทุกอันเบิดเห็นป่ะเนี่ย
ห้าหยังน่ะห้าหก
นี่มันมีแต่หาแปลกงวนวะนี่ชุดนี้มีหมดเลยเนี่ย
ห้าหกกับเก้าเจ็ด
นี่ล่ะมันก็จังว่ามันเข้ากันจั่งซี้ล่ะนี่เลขมันสิหมุนเวียนกันอยู่นี่
อืม เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เข้าเข้าใจได้คือเป็นจังซั่น
เอาใส่ เอา
เฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดตุ้ยบัดนี้
เก้า ห้าหกเก้าเจ็ด
เลขสี่ตัว
เอาเลขสี่ตัว
เออ เข้าใจ
เอ้ยเอาไปใส่กันแล้ว
เอาตัวเอารถ
เอารถเขียนแล้วนะเอาว่ามัน
ความหมายนี่แม่นว่านี่
ว่ามันตัดไหมเขียนติดกัน
เห็นว่านี่เก้าหกก็มีแล้วว่านี่
เออมันมีเก้า
ห้าก็มีแล้วเจ็ดก็มีนี่ให้รวมทั้งหมดมันเป็นเลขเดียวกันเบิดเลยเนี่ย
โอ้ยเสียไปสี่ตัว
เออ
มันเป็นโลกเลขตัวเดียวกันเบิดเดะ
ห้าหกเออเลขตัวเดียว
เลขเอาเจ็ดมาใส่เป็นเลขสี่ตัวนี้เข้าใจไหม
ห้าหกหกเก้า
อืมเจ้าเห็นบ่อันนี้นี่
เจ็ด
เออคือกันเบิดมั้ย
เห็นบ่
เออมันคือกันมั้ย
บ่เห็นบ่
แม่นว่าเอาเห็นไป
กันอันนี้ห้าเก้า
นี่ขาเก้าเก้าหกเนี่ยมีแต่เจ็ดว่ามีน้ำโมเนี่ย
อืม อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวกันแม่นบ่ซั้น
มีแต่เจ็ดตัวเดียว
เอามาใส่เนี่ยมันก็จะเป็นเลขสี่ตัวห้าหกเก้าเจ็ดเข้าใจไหม
ว่ามันตัดมันเอาไปใส่กันเป็นสี่ตัว
นั่นแหล้ว
เออข่อยมองมองแล้วเออ
เฮ็ดบ่ถูกเด้ยายตุ้ยก็ได้
เอาเขียนใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวข่อยเขียนงามๆกันมันบางงามมันบ่แก่งหูแก่งตา
งามโพดไม่ใช่หลายตัวหลายมันหลายตัว
ห้าหกเก้าเจ็ดมันจั่ง
บ่มันบ่แกงหูแกงตาเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดสองแถวให้รถมันจั่งค่
เออมันตัวน้อยโพดเอาตามนี้เด้อนะครับ เลขแม่ไพ่สิตามเนาะ
ค่ะ
ก็คือเลขมาชุดกับชุดสามเจ็ดเพิ่นสิตามอยู่
ค่ะ
เพิ่นขึ้นมาเจ็ดอำลำอำลำมื้อนี้เพิ่นว่า
เด่นเด่นเจ็ดเด้องวดนี้เด้อ
เพิ่นเรียกว่าหกเก้าเจ็ดนะครับเพิ่นสิตามตัวนี้ ตัวเพิ่นสิเล่นคือเก้าเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นว่าหรือติดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ส่วนเลขเพิ่นมาบอกใหม่เป็นเลขเขียนที่หนังสือ มาให้แม่ไพ่เป็นตัวสีแดงคือห้าเก้าหกเก้าหกศูนย์ฟันได้ออกเนาะ
บ่
บางหลวงเลยมาเบิ่งใส่กันเบิ่งพิจารณาดีเอ้าเลขมันคือกันเบิดสู่ตัวตัวหนึ่งยกเว้นเจ็ดบ่มีตัวเดียวเริ่มมาจับสี่ตัวให้เลยเป็นห้าหกเก้าเจ็ดพี่น้องมักก็ลองพิจารณาเด้อนะบ่มักก็แล้วไปเนาะหรือพี่น้องจับชุดได้หกหรือจับเป็นสามตัวได้นี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมอาจจะเป็นหกเก้าเจ็ดก็ได้หรือจะเป็นห้าเก้าเจ็ดก็ได้จังซี่นะตัดเล่นในเบิดเนาะแม่ไพ่เนาะอืมแต่ว่าแม่ไพ่มักกะหมู่คือติเจ็ดงวดนี้
ค่ะ
ตามนี้เนาะเป็นเรื่องเพิ่นลาด
มื้อนี้มื้อนี้คือเด่นเจ็ดเด้อ
โอ้เพิ่นมักเจ็ด
เอาลองเบิ่งถ้าเบิ่ง
เจ็ดนี่เด่นแท้
ค่ะ
เพิ่นเว้าดูๆได้เจ็ดอืม
อืมมื้อนี้
ลองเบิ่งตั่ว
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับในชุดนี้ล่ะของเพิ่นเพิ่นกำลังมาแรงช่วงนี้เล่าพัฒนา
ค่ะ
ตามให้ด่วนๆเลยนะครับสำหรับแม่ไพ่
ตามเด่นเด่นเจ็ด
FC เพิ่นก็เริ่มรู้จักแล้วว่าแม่ไพ่เริ่มเล่ามาแล้วเพิ่นก็ถือน้ำอยู่
ค่ะ
อืม
เออเพิ่นก็โอนมาให้300ก็
เจ็ดกับ
ก็สิได้เอามาให้ใช้
แน่นอน
มักเจ็ด
อืมๆ ให้เข้าอีก
มักเจ็ดคักเลยน่ะ
ให้เข้าอีก
นะ
สิเด่นเจ็ดเลย
ก็ได้ใช้คือเก่าเนาะ FC เพิ่นก็มีแต่ผู้ใจดีเด้
ค่ะ เพิ่นกำลังรู้แล้วว่าแม่ไพมันแม่นแม่นลาว
กำลังเริ่มล่ามาแล้ว
เขาเจ้าก็สิตามแล้วบัดได้ยินว่าเข้าสามสี่งวดซ้อนมาแล้วเขาเจ้าก็มั่นแล้วเนาะ
แม่นคือว่าเสียแบบเป็นคนเป็นหน้ามาตมาติแม่ไผ
ไปหน้ามาตมาไป
คือว่าหยังงามแท้
หยางามคนก็ตัดเอาเว้ยแต่ผู้ใดไปเอา
อืม บ่แม่นบ่ บ่ บ่แม่น บ่แม่นข้าวงามหญ้างาม
เอองาม
หยางามไหมแต่เขาก็ตัด
ตัดเอาในป่าเขาเขาไปลอยเอาเลย
เออ
มันบ่
แม่มึง
เด้
มันบ่ตัดบ่ตัดให้เข้าบ่
เขาลอยตา จักถือว่าถือ
เขาก็สิแนวมันบ่มีเขาเขาก็เอาเลยนะ
เขาก็สิว่าจังซั่นน่ะ
แต่ว่าจริงๆก็บ่ควรเด้
เนาะ
เออแต่ว่าเจ้าว่าเจ้าของหน้าเห็นกันว่าย้ายมันบ่มีเขาขอได้เด้อจังซี้
เออแต่ผู้ใดเอาซั่นน่ะ
เออ
อืม
มันมีต้นหนึ่งเขาก็ถือว่าเขาเด้เจ้าคือว่าเป็น
เออมีตัวหนึงก็ว่าเขานั่นแหล้ว
นั่นล่ะความหมายเฮาน่ะ
คันแม่นแล้วเขาก็สิตัดเข้าเนาะ
หมดเครื่องห้องนี่แม่มึงนี่
เฮ็ดบ่ถูกเจ้าคือบ่นำหาพยาบาล
ผู้ใดเนาะไปเอาเนาะบ้าน โอ้ย
เขาไปตัด
คือว่าหากินเหล้าพยาบาลเฮา
หน้าหน้าเจ้าของก็
ซุมเขาเจ้ามีงัวมีควายเนาะเขาเจ้าก็หาตัด
บ่แล้วบ่อยากเฮ็ดกัน
แต่ว่ามันก็น่าเกลียด คือในหน้าเฮามันสิมีเขาต้นเดียวเฮาก็แพงเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเขาอยู่
เออมันก็เข้าทอกแล้วเนาะเข้าทอกเบิดแล้วเด้
เออ ให้อยากได้ก็คือถามว่ายายมันมีแต่หญ้าไอ้ข้อยขอซะเนี่ยคือสิบ่มีเขาดอก
อันข้อยว่าบ่ให้แล้วเท่านั้นขอน่ะผู้ใดนำขอข้อยว่าบ่ให้
เออ
เออ
แต่
บ่ให้ท่านนี่ให้ดอกเขามันลากๆอยู่นั่น
แต่ว่าหลักตัดน่ะมันน่าเกลียด
บอกว่า ไปเบิ่งว่าเบิด
เนาะ
เครื่องห้องแล้ว
แม่นบ่แม่นตุ้ย
อืม
แม่น ผู้ใดผู้ใดตัดรู้จักบ่คะ
ถือว่าถือว่า
บ่รู้
ติแม่
ถือว่าน่าเกลียดมากเลยเนาะ
ผู้ใดบ่รู้จัก
เอาคันเฮ็ดก็เฮ็ดไปซั้นดอก
ให้
เก็บไป
ว่า
เขาเจ้าเฮ็ดโลดมันจั่งบ่ยาก
เลยอ่ะเขาเฮ็ดไปเลย
บ่ขอเจ้าหรอ
อันบ่อันมันข้อยข้อยไปนั่นข้อยซมอยู่เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าให้ซะเป็นหยังให้ซังโอ๊ยให้บ่ทันได้เด้อเข้าลากอยู่นั่น
อืม
เขาถอกแล้วซั้นดอก
บางข้าวบางข้าวเขาอาจจะไปไปฮ้อนเอาจังซี่นะ
ให้บ่ทันได้ดอกเพิ่นก็เลยบ่เอามื้อนั้น
บางข้าวเขาอาจจะไปเล่มเอาตอนมันแก่นะเขาก็ไปเล่มเล่มเล่มเอากับ
เสียดายเนาะ
เออเล็มเอาก็บ่เป็นหยังดอก
ก็เสียดายสินะความหมายเพิ่นน่ะ
สิเล็มเอาอยู่เด้ได้หลายเติบอยู่
แต่ว่าบัดนี้อันเขาก็ถือวิสาสะตัดซาเบิดครึ่งห้อง
เออบ่ถึงห้องเอาเอาไป
เออ แต่คิดแต่ว่าหมอรวยจะถามว่าอันคือสิงามเนาะหญ้า <laughs> ไอ้ธรรมดาเขาเก่าแล้วว่าเรามีแต่หญ้าแต่ว่าเขาก็
เออ
มันก็มี
แพงอยู่
มื้อนั้นมันงามเขาก็ไปย้อนเอากลางนำอยู่เด้
เออ
เออ
เขาก็แพงอยู่
มื้อนั้นหญ้าสีเขียวๆเขาก็ไปย้อนเอา
อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะติดคุกได้
กลาง
มันมีข้าว
ง่ายเด้อนะครับ
โอ้ย
เต็มแต่เอ๊ยมันมีข้าวบ่หลายแต่ว่าเขาเจ้าก็ไปตัด
อาดเขาหลายเติบอยู่เด้
ติ
แม่นมันต้นเดียวก็แพงของเฮาเนาะ
ถอกแล้วนี่ถอกแล้วนี่
มันหนาให้หนาหน้ามันมันหนาอยู่ไปหาเกี่ยวหน้าตรงหน้าเด้อ
ถ้าวางสิข้อยสิอั่น ก็ข้อยสิไปเบิ่งข้อยสิว่าข้อยสิเล็มเล็มมาใส่ซุมมันน่ะงามน่ะแหม
อืม
ให้เขาปั้นให้นะมันสิบ่เบิดหลาย
เออ
สิไปเกี่ยวให้มันนั่นเอาตรงมาเต็งมาใส่ผิวจั่งซี้นะ
เอาเอาเป็นหยังมันต้อง มันเดียวล่ะเขาเจ้าเจ้าต้องบ่ได้ยากไปเล่มเขาเขาเกี่ยวให้แล้ว
เออก็จั่งว่าล่ะเอาจักว่า
เป็นจังไดได้เนาะอืมเขา
เออเขาดอก
เขาบ่คิดนำเฮาเนาะ
เพิ่นว่าเขาตั่ว
อืม
เขาน้อยเขาหลายก็ดีเดะ
แม่นแต่ผู้เฮ็ดนั่นบ่คิดนำเฮา
กินคำเดียวก็อิ่ม
เอาตามนี้เด้อนะครับแม่ไพ่นะครับ
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าจะนำเลขเก่าที่มาคู่กับ37ซั่นเด้อคือ697นะครับมาเลยตัดให้เป็น69 97 67เด้อนะครับ ตามลาวส่วนล่าสุดที่เพิ่นมาให้อยู่เฮียนนะครับ เป็นหนังสือแม่นบ่ยาย
แม่น
ยายเลยเปิดพ่อบ่
แม่น
เปิดพ่อเป็นตัวเลข596กับ60อันนี้ซั่นเด้อ
ค่ะ
ไปตามคือเก่าเนาะแต่ว่าแม่ไพ่มักเก็ตงวดนี่
งวดนี้มักเก็ด
แล้วก็มัก
ว่ารวยแล้วเออ
เด่นเก็ด
แล้วมาเบิ่งเทียบใส่กันระหว่างเลขตัวนี้นะครับหกเก้าเจ็ดห้าเก้าหกเนี่ยมันเลขตัวเดียวกัน ต่างกันคือมีเจ็ดมาแกมตัวเดียวก็เลยใส่กันน้องกันเบิดเลย เป็นเลขสี่ตัวไปเลยเนาะห้าเก้าห้าหกเก้าเจ็ดเด้อนะครับลองเบิ่งหรือตัดเลขสามตัวก็ขอให้โชคกันมานะแม่ไพ่เนาะขอบคุณแม่ไพ่หลายที่แบ่งปันในทางเด้อนะครับ
สี่ตัวไปเลย ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าเมียเด้อแม่ไพ่.